ทีมแพทย์เม็กซิโกเร่งตรวจสอบร่างของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์หลังถูกนำออกมาแสดงภายในรัฐสภาเม็กซิโกระหว่างการอภิปรายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติที่ไม่อาจระบุได้หรือ ยู เอ พี เมื่อสัปดาห์ก่อน ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพแห่งกองทัพเรือเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบตรวจสอบกันทั้งหมด สาม ครั้งก็คือตรวจสอบด้วย ซี ที สแกนการเอ็กซเรย์ทั่วไปและการตรวจอวัยวะที่ต้องมีการใช้สารทึบรังสีร่วมกับการถ่ายภาพเอ็กซเรย์หรือการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ฟลูออโรสโคปีพบว่าทั้งสองร่างมีโครงกระดูกและเป็นส่วนประกอบของโครงกระดูกเพียงโครงเดียวรวมถึงกะโหลกศีรษะที่เป็นชิ้นเดียวกันซึ่งไม่ได้มีการดัดแปลงหรือถูกประกอบขึ้นมาตามที่มีคนตั้งข้อสงสัยก่อนหน้านี้การนำร่างนี้ออกมาแสดงต่อสาธารณชนล่าสุดทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมในวงกว้าง นักวิทยาศาสตร์จากนาซาของสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้เม็กซิโกเปิดทางให้ชุมชนนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเข้าถึงร่างนี้เพื่อนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ